สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาทำคลิป Random พิเศษนะคะ ในหัวข้อที่ว่าตกลงเนี่ยเขาจะเอาไงกับคุณกันแน่นะคะ เขาคิดยังไง ทำไมถึงแบบมามาหายหายเงียบไปบ้าง ตอบกลับมาบ้าง เหมือนประหนึ่งว่ารัก แล้วก็เงียบไป เอาไงกันแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้เป็นคลิป Random นะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ให้น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สองเหรียญ ควีนเหรียญ แปดถ้วย เก้าไม้เท้า สี่ถ้วย พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ ตัวตนคุณนะเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนที่ชอบแต่งตัวดีนะคะ ทำตัวให้สวยให้หล่อนะคะ ทำตัวให้หอม คือเรียกได้ว่าใครเห็นใครก็ต้องประทับใจในตัวคุณน่ะนะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งนะคะ บางคนอาจจะพูดได้หลายภาษา หรือบางคนอาจจะทำงานติดต่อกับต่างชาติต่างแดนก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะอาศัยอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็เป็นได้นะคะ ชีวิตคุณน่ะผ่านเรื่องราวมามากมายนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีเรียกได้ว่ามันวนลูปจนคุณเรียนรู้และเติบโตขึ้นนะคะ เหมือนผ่านบททดสอบมา เรียกได้ว่าครบแล้วอ่ะนะ จนตอนนี้คุณอยู่อยู่แบบมีความสุขมากนะคะ อยู่แบบแฮปปี้นะคะ เป็นคนที่มีอารมณ์เสถียร รู้จักแบบ ไม่รู้จักแบบบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้อะไม่ใช่คนที่จะขี้โมโหหรือขี้หงุดหงิดนะคะ เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีในทุกๆเรื่องเลยทั้งเรื่องการงานการเงินก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องความรักด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทุกข์ไม่ค่อยชอบโศกอะไรกับใครเขามากมายหรอก ไม่ชอบคิดเยอะนะคะ แล้วก็เวลาชอบอะไรก็ ก็จะชอบก็จะซื้อหาเลยอ่ะนะ บางทีบางครั้งก็อาจจะทำให้มีผลกับเรื่องการเงินคุณเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องหมุนเงินบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าของที่รักที่ชอบมันก็เยอะ แต่คุณก็เก่งคุณก็หาเงินมาได้ ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะคะ ความรักนะคะ คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาดูเหมือนว่าเป็นคนที่ อยู่ไกลจากคุณหรือเป็นคนที่หันหลังให้คุณไปแล้วใช่ไหม นะคะ คุณทั้งคู่ เป็นคนที่มีประเด็นกันอะ อาจจะเคยมีความไม่เข้าใจกันชอบเอาชนะชอบถกเถียงกันอะนะคะ มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีความคิดแบบ ไม่ลงรอยกันอยู่บ่อยๆนะคะ ชอบงัดกันอะเออ งัดงัดกันอะงัดแบบเออ ฉันถูก เธอผิด เธอผิด ฉันถูก นะคะ เขาก็เหมือนกับคนที่แบบไม่เอาแล้ว พอไม่อยากทะเลาะด้วย ไม่อยากเถียงด้วย นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้เยอะ ก็ได้ นะคะ แต่ว่าณเวลานี้เขาเหมือนปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วไม่เอาแล้วนะ ไม่อยาก ไม่อยาก อยู่แบบ มีปัญหา ไม่อยากถกเถียงด้วย นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้ความสัมพันธ์มันสั่นคลอน มันนิ่ง มันนิ่งมากในช่วงเวลานี้ นะคะ คุณที่มีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine เนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตาม ดูเหมือนคุณเจ็บปวดเสียใจมากนะ เคยเจ็บปวด เคยตรอมใจ เคยมานั่งคิดทบทวนว่า มันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ นะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คุณเองก็พยายามเข้าหาเธอ แต่ดูเหมือนเธอจะนิ่งเฉย เธอรักตัวเอง เธอไม่ค่อยมี feedback อะไรกับคุณสักเท่าไหร่ นะ คุณจะแหย่อะไรไป คุณจะ พูดอะไรไปนะ งี่เง่าบ้างอะไรบ้าง ชวนเธอทะเลาะบ้าง แต่เธอก็นิ่ง เธอก็เงียบ ไม่โต้ตอบ เธอเฉยจริงๆ จนคุณเดาใจเธอไม่ออกว่าตกลงเธอรู้สึกรู้สาอะไรบ้างไหมกับคุณเนี่ย อืม ถามว่าตอนนี้เขาคิดรู้สึกไงกับคุณ เขาอะ ก็เสียใจนะ คือเขาเองก็ยัง move on ไม่ได้นะคะ เหมือนจะหันหลังให้กับคุณไป แต่ก็อดไม่ได้ที่จะต้อง มาส่องคุณมาดูคุณ ความทรงจำยังอยู่ ความรู้สึกดีกับคุณยังอยู่ นะคะ แต่เขาก็ อดทนนะคะ พยายามอดทน แล้วก็พยายามทำตัวให้นิ่งนะคะ คนคนนี้ พยายามทำตัวให้แบบ ไม่รู้สึกรู้สา แสดงออกแบบ นิ่งเฉย เฉยมาก เงียบมาก แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของงาน นะคะ พยายามทุ่มเททำงานให้หนักๆเข้าไว้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดถึงคุณ และอีกเรื่องนึงคือ ที่เขานิ่งเนี่ย เพราะเขาเห็นคุณนิ่ง เห็นไหม นะแล้วเขาคิดว่าการที่เขาเดินออกไปจากคุณน่ะ นะเขาหวังว่าจะได้เห็นภาพคุณเนี่ย คิดถึงเขาบ้าง เป็นอย่างเขาบ้างนะเสียใจเสียใจบ้าง ท้อแท้ให้เขาเห็นบ้าง หรือมีอารมณ์อ่อนไหวบ้างไม่ใช่นั่งนิ่งเป็นเจ้าหญิงอยู่อย่างนี้ นะคะเขาอยากให้คุณแสดงออกถึงความอาลัยอาวรณ์ที่เขาไม่อยู่ตรงนี้ที่เขาเงียบไป เขาอยากเห็นนะคะอยากให้คุณแสดงอารมณ์ นะคะ แต่คุณก็ไม่ทำไงมันทำให้เขาเบื่อหน่าย นะ เบื่อเหลือเกินเซ็งมากกับสภาพที่เป็นอยู่ในช่วงเวลานี้ เขาอะ ไม่ได้สนใจใครเลยนะที่ผ่านมาเขาก็แบบเหมือนทำตัวเหมือนโสดทำตัวเหมือนแบบเจ้าชู้ทำตัวชิลๆมีความสุขทุกวันออกไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปดื่มเหล้าไปดูบอลไป นู่นนี่นั่นแต่ความเป็นจริงแล้วลึกๆแล้วเขาเศร้าเขาเบื่อ เขาไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นเลยอะ สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือคุณ เขาอยากให้คุณติดต่อมาหาเขาบ้างทักมาหาเขาบ้างเป็นฝ่ายเริ่มต้นบ้าง นะเขาเองยังรอคอยคุณอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ อยากให้คุณวนกลับมานะคะคนคนนี้รอคอยคุณทุกวันเนี่ยเหมือนอะไรนะ พ่อมากแม่นาคอ่ะฉันมารอคอยพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยอะไรแบบเนี้ย หมอพูดเล่นนะแต่เขาก็ไปนั่งรอจริงๆนะเนี่ย นะเผลอเป็นไม่ได้ก็ต้องไปหาที่เงียบๆนะคะตามธรรมชาตินะคนคนนี้เป็นคนที่ชอบธรรมชาติมาก อาจจะเข้าป่าเลยอาจจะเที่ยวต่างจังหวัด นะหรืออาจจะนั่งคาเฟ่ที่แบบมีมีต้นไม้เยอะๆสงบสงบหน่อยนะมีความเป็น private สูง แล้วก็นั่งเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเบื่ออย่างเงี้ย นะหรืออาจจะอยู่บ้านอยู่ห้องเก็บตัว ไม่อยากทำอะไรไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นทีวงทีวี Netflix อะไรก็ตามไม่อยากดูไม่อยากทำงาน เบื่อไปหมดคิดถึงแต่คุณนะ นะหรือมีคนเข้ามาหาเขามาจีบเขาทักมาเขาก็ไม่อยากตอบไม่อยากคุยด้วย อยากได้อย่างเดียวคือการวนกลับมาระหว่างคุณกับเขานะคะอยากให้คุณติดต่อมาหาเขา อยากให้คุณ take action อะไรก็ได้ นะเขาจะมีความสุขมากๆเลยถ้าเกิดคุณทักไปหาเขานะคะหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขารู้ว่าคุณน่ะยังมีเขาอยู่ในในหัวใจนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปคะ แปดถ้วย Hangman The Star Queen ถ้วย Chariot ใต้สำรับเป็นเก้าเหรียญนี่ อุ้ย The Fool ด้วย เริ่มต้น เพราะคุณเป็นควีนถ้วยเห็นไหม เป็นราชินีในหัวใจเขา เป็นคนที่เขาแสนรักเหลือเกิน คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณรักตัวเอง คุณโดดเด่น คุณเฉิดฉาย คุณไม่ได้แคร์ใคร คุณไม่ได้แคร์เขาด้วย คุณอยู่ได้นะ เมื่อเขาจะ move on หันหลังให้คุณ คุณก็รักตัวเอง ฉันก็มีความสุข และความรักของฉันก็มีค่ามากด้วย ไม่ใช่ว่าใครจะมาเทฉันง่ายๆ เธอเทฉันเป็นคนเดียวเหรอ ฉันก็เทเธอเหมือนกันนะ คุณคิดแบบนี้ คุณหวงแหนตัวเอง คุณหวงแหนความรักของตัวเอง คุณจะมอบความรักให้เฉพาะคนที่คู่ควรเท่านั้นเขารู้นะคะ และยังไง เมื่อเขาเดินจากคุณไปนะ ตอนเนี้ยทำท่าว่าจะเดินกลับมาแล้วเนี่ย เห็นไหมนะ แฮงแมน ใจเขาผูกติดไว้กับคุณเนี่ย เขาไปไหนไม่ได้เลยนะ เดินไปแล้วแล้วยังไงอ่ะ เดินไปแล้วก็ไปติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ทำเป็นหันหลัง คิดว่าเท่ เออ อยากให้คุณง้อนะ เห็นว่าตัวเองแบบสำคัญ อีโก้เยอะ ฟอร์มจัดง้อไม่เป็น ทะเลาะถกเถียงก็แบบทักมาหาคุณก่อนไม่ได้ เสียฟอร์มนะ คิดถึงคุณใจจะขาดก็พยายามทำตัวแบบนิ่งไว้ อดทนไว้นะ แต่ใจมันไปไม่ได้ไง ตัวหันหลังให้แต่ใจก็ยังอยู่ที่คุณอ่ะนะ หัวใจเขาก็สีชมพูด้วยนะ หวานละมุนมากนะ คนคนนี้นะคะ เฝ้าอธิษฐานวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเนี่ย หรือฝากพระจันทร์ ฝากดวงดาวมาบอกคุณว่าเขารักคุณ แล้วก็อยากให้คุณน่ะรักเขานะคะ ประคับประคองตัวเองให้ดี ประคับประคองหัวใจตัวเองให้ดีนะคะ เพื่อรอเขาเนี่ย แล้วเขาจะมาอย่างไวเลย เห็นไหม เพราะชาริออตนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ หรือเป็นคนไกลนะคะ ที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้ หรือเป็นคนที่ทำงานมียศตำแหน่งนะคะ เป็นข้าราชการทหารตำรวจคนในเครื่องแบบได้นะคะ หรือทำงานติดต่อกับต่างประเทศ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือเป็นคนที่อยู่ไม่ติดที่ก็เป็นได้นะคะ เขาจะรีบเบิ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็วเลยนะคะ เขากลัวมาก เขากลัวที่จะเสียคุณไป เห็นเขาเงียบๆอย่างเงี้ยนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเวลานั้นเขาเองก็แบบสับสน แล้วก็อีโก้เยอะ แล้วก็มีปัญหากับคนรอบข้างรอบตัวด้วย ทั้งเรื่องงานการนู่นนี่นั่นสารพัดนะคะ แต่เขาอะไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ เขาตามส่องตามมองคุณตลอดเลยคนนี้นะคะ ตอนเดินไปก็เดินไปแต่ตอนนี้กำลังจะเดินกลับมาแล้ว นะแล้วพยายามมาเริ่มต้นกับคุณใหม่ นะคะคุณคือความสุขของเขา ยิ่งตอนเนี้ยคุณรักตัวเองคุณไม่สนใจคุณพลังงานดีมากคุณชัดเจนเลยว่าคุณมีความสุขนะคะ อยู่กับ ต้นไม้ดอกไม้อยู่กับนกนะคะอยู่กับสายลมอยู่กับธรรมชาติแต่งตัวสวยงาม นะคะไม่สนใจ นะคะไม่สนใจใครเลย ชอบแต่งตัวสวยๆนะคะ คุณอาจจะผมยาวนะคะผมผมยาวสีดำก็ได้นะคะเนี่ย แล้วคุณอาจจะชอบติดกิ๊บหรือติดโบอะไรที่มันดูแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักอ่ะ นะคะลุคคุณหนูนะคะบางคนอาจจะชอบใส่ชุดสีขาวๆนะคะมีลูกไม้ระบายมีโบกระโปรงยาวๆคิ้วๆน่ารักอ่อนหวานละมุนนะคะ เนี่ยพอเขามองคุณน่ะ นะคะผ่านสื่อโซเชียลนะคะไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรก็ตาม เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นคุณ นะคะเขามองว่าคุณสดใสมีความเป็นตัวของตัวเองมีอิสระในตัวเอง นะคะแล้วก็มีดูแบบพลังงานของคุณเนี่ยมันเผื่อแผ่ไปถึงรอบรอบตัวรอบข้าง นะคะ เห็นได้ถึงความรักที่คุณมีต่อตัวเองนะคะแล้วก็ต่อสิ่งอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะนกแมวหมา กระรอกกระต่ายใดๆก็ตามหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆรอบตัวรอบข้างคุณก็ตาม คุณจะเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่คิดบวกเป็นคนที่ส่งแต่พลังงานบวกให้กับผู้คนรอบข้างรอบตัวเขาเห็นเนี่ยแหละมันทำให้เขารู้สึกรัก รักคุณเหลือเกินแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะ รักคุณแล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วยเหมือนจะไปแต่ไม่ไปแล้วตอนนี้นะคะกำลังคิดว่าจะต้องเสี่ยงแล้วล่ะ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็จะขอลุยนะคะลุยกลับเข้ามาหาคุณนะคะไม่ได้อยากจะเงียบอย่างนี้ต่อไปแล้วไม่ไม่ได้อยากจะมีอีโก้แล้วอ่ะ เพราะความรักอ่ะมันบังตาแล้วเนี่ยเออ พอรักคุณมากเห็นไหม คุณเป็นราชินีถ้วย คุณสวยสง่า คุณได้แน่นอนความรักจากคนคนนี้ นะคะ พ่อชาลีออฟ จะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณ นี่แหละเขาจะเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ นะคะ สวยมากเลย คนคนนี้จะกลับเข้ามาเอาชนะหัวใจคุณให้ได้เห็นไหม เพราะคุณน่ะเป็นคนที่มีคุณค่า นะคะความรักคุณก็มีค่าที่เขาจะต้องพยายาม นะคะถ้าเกิดเขายังไม่ลดกำแพงยังมีอีโก้เขาต้องพลาดคุณแน่ๆเลยเพราะคุณแบบโห เสน่ห์เย้ายวนใจเหลือเกินอ่ะ นะคะ คิ้วเข้มตาคมจมูกโด่ง สวยรับกันไปหมดเลยอ่ะหน้าคุณเนี่ยนะคะ คุณดูสวยแล้วคุณก็ดูมีเสน่ห์มากๆ ดึงดูดมากๆนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ เป็นคนที่น่ารัก ใครเห็นใครก็รักคุณ เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็มีความดื้อๆนิดนึงด้วย มีความเอาแต่เอาแต่ใจด้วยเขาชอบมากนะคะ แต่เอาแต่ใจของคุณก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะ คุณก็เป็นคนที่รักตัวเอง แต่ว่ารู้จักดื้อเป็นบางครั้งน่ะ ไม่ใช่ว่าแบบจะง่ายๆนะ จะจีบง่ายๆ จะยอมคนไปซะหมด ไม่ใช่คุณ คุณอ่อนหวานอ่อนโยน แต่ก็ไม่อ่อนแอ เนี่ยแหละนะ เพราะความเป็นตัวคุณเนี่ยแหละ เขาถึงชอบมาก แล้วถึงต้องกลับมาตามหัวใจเขาให้ได้นะคะ สรุปแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะเป็นยังไง น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่นะเนี่ย เขาน่าจะทักมาหาคุณนะคะ วิ Lover โอ้โห สวีทมากเลยอ่ะ จะเป็นยังไงก็ได้รักกันไงคะ ได้ได้มีช่วงเวลาแห่งการสวีทโรแมนติก จูจุ๊บกันด้วยเห็นไหม น่ารักนะ จะได้ไปออกเดทกันนะคะ และอะไรอีกคะ สี่ถ้วย คนคนนี้อ่ะไม่อยากอยู่แบบเหงาๆแล้วอ่ะ จะเขาเขาจะไม่ทนแล้วกับความเบื่อหน่ายที่เขาเป็นอยู่อ่ะ เขาทนไม่ได้อ่ะ เขารักคุณ คนอื่นเขาไม่สนใจเลย หัวใจเขาอยู่ที่คุณอ่ะนะคะ เขาเรียนรู้แล้วว่าแบบการที่เขามีอีโก้นะ เขาทำเป็นแข็งขึงกับคุณไม่สนใจคุณน่ะ มันทำให้เขาเองอ่ะ ยิ่งเซ็งยิ่งเศร้าหนักเข้าไปอีก ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย นี่ยังไงคะ เด็กดาบเห็นไหม แล้วเขาเองก็เนี่ยดื้อเนี่ยเขานั่งพิจารณาตัวเองว่ามันมาจากความดื้อของเขา มาจากความเอาแต่ใจของเขานะ บางเรื่องก็อยากรู้แต่ก็ไม่ได้พูดออกมานะ เพราะมัวแต่เอาชนะ แต่เขาก็ตามส่องตามดูคุณตลอดนะคะเนี่ย และคิดทบทวนด้วยว่าที่ผ่านมาคืออะไร ทำอะไรผิดพลาดตรงไหนบ้างนะ แล้วจะทำยังไงให้ความรักครั้งนี้จับต้องได้เป็นจริงเป็นจังได้คุณมาเป็นคนรัก และอะไรอีกคะ เจ็ดไม้เท้าเขาจะสู้นะคะเนี่ย ไม่ว่าจะต้องแบบฝ่าฟันนะคะ แย่งชิง เพราะว่าเขารู้ว่าคุณมีเสน่ห์มาก คนจีบเยอะ เขาก็จะสู้ไม่ถอยอ่ะ เออ นะ แล้วคุณดูดี คุณดูสูงเกินเอื้อมอะในความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาก็จะเอื้อม เขาจะคว้าคุณมาให้ได้ เขาจะไม่ย่อท้อเลยนะ ขวากหนามเท่าไหร่เขาก็จะสู้จะทน เพื่อมาพบมาเจอคุณ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบคืออะไรเอ่ย เนี่ยเห็นไหมไอ้ที่เขาเงียบไปอ่ะ ไม่ใช่ว่าเงียบไปเลยนะ เงียบแต่คิดถึงนะ แล้วก็พยายามแบบ พยายามทำตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิม อาจจะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ในการที่เงียบของเขาอาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องเงินหรือต้องมีการหมุนเงิน เงินอาจจะติดขัดบ้างในระบบนู่นนี่นั่นนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณนะคะ เขาจะวนกลับมาให้ได้ และ ห้าดาบเนี่ยพูดถึง การหมุนเงินการมีปัญหาเรื่องงานนะคะห้าดาบก็ออกมานะคะ ว่าเขาก็แบบ สู้รบปรบมือกับ ศัตรูคู่แข่งหลายคนทั้งในเรื่องหน้าที่การงานรวมถึงความคิดของตัวเองด้วยในเรื่องของคุณ หลังจากที่เขาคิดทบทวนแล้วนะคะ ว่าการเอาชนะค้าคานกันไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เขาอะ จะทำอย่างเดียวคือเขาจะต้องเริ่มต้นใหม่ให้ได้ เห็นไหมหนึ่งถ้วย นี่เขาจะทักมาหาคุณ และเขาจะทำให้มันเป็นความรัก น่ารักมากเลย เนี่ย นะ เพราะคนคนนี้ที่เงียบไปอ่ะ เงียบไปเซ็ง เงียบไปเศร้า เงียบไปคิด ทบทวนทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ แล้วก็ประจักษ์แก่ใจแล้วว่าเขารักคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป เขาจะไม่ทะเลาะกับคุณ เขาจะไม่เอาชนะคุณแล้วที่ผ่านมาเขาดื้อ เขาไม่ทัก นะ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มแยะ แล้วก็อยากจะเช็คอาการคุณด้วยว่าถ้าเกิดเขาเงียบไปคุณจะรู้สึกยังไง จะคิดถึงเขาไหม ปรากฏว่าคุณก็ไม่ คุณก็นิ่งไง นะคะ เขาก็ยิ่งโกรธเข้าไปอีกนะ ยิ่งงอนไปอีก แต่สุดท้ายก็งอนไปก็เท่านั้นอะงอนไปมันก็แย่กว่าเดิมอีกนะ ความเจ็บปวดเสียใจความเบื่อความเซ็งมันก็อยู่ที่เขา นะคะ เพราะคุณไม่ได้คิดร้าย คุณไม่ได้คิดอะไรเลย คุณแค่รักตัวเองอะถ้าเขาจะไปคุณก็ไม่ได้รั้ง คุณก็ปล่อย ถ้าเขารักคุณจริง เขาก็ต้องทำให้คุณเห็น คุณคิดแค่นี้เลย นะคะ และเขาอ่ะ ก็จะทักมาหาคุณจริงๆ เพราะเขารักคุณ และคราวนี้เขาจะกลับมาแบบ ให้สถานะ ให้ความชัดเจนจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ อาจจะบอกกับคุณเลยว่าขอเป็นแฟน ขอคบกันแบบเปิดเผย แล้วบางคนบางเคสเขาอาจจะซื้อของขวัญ หรือซื้อของมีค่ามาให้กับคุณด้วยนะคะเนี่ย คนคนนี้ จริงจังกับคุณนะ ที่เงียบไป เงียบไปคิดนะ เตรียมตัวรอรับ พลังงานดีๆ รอรับความรัก รอรับการติดต่อสื่อสารจากเขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่ Key of Love อยากจะออกมาบอกอะไรบ้าง นะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณ ไพ่ Key of Love อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ กองไฟในมือเห็นไหม มันร้อนนะตอนนี้เขาร้อนไปหมดแล้วเนี่ยนะแค่คิดถึงคุณเขาก็ร้อนอ่ะเหมือนถือไฟไว้ในมืออ่ะมันแผดเผา ความทรงจำเห็นไหม ความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอะที่เคยรักกันเคยมีโมเมนต์ดีๆต่อกันอะเขาไม่เคยลืมเลยอะ เนี่ย ตอนเนี้ย เขารู้ว่าคุณเป็นอิสระ คุณจะทำอะไรก็ได้ตามใจเขาชอบในสิ่งที่คุณเป็น แล้วเขาก็อยากจะเป็นแบบคุณละเขามีคุณเป็นไอดอลนะปราสาททราย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็รู้ตัวว่าเขาไม่ไม่ได้ทำอะไรให้มันจริงจังอะในความสัมพันธ์อะมันก็เลย ล้มคลืนเหมือนปราสาททรายนะทรายที่มันอยู่ริมทะเลอะก่อตั้งเป็นปราสาททรายที่สวยงาม แต่พอเจอ แรงคลื่นเข้าไปทีมันก็ล้มไปเลยนะพังไม่เป็นท่า แล้วอะไรอีกคะ หลุดลอยเห็นไหมจริงๆด้วยพอปราสาททรายมันพังปุ๊บความรักก็หลุดลอยเขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้น แล้วอะไรอีกคะ เขาจะกลับมาเยียวยาหัวใจคุณนะคะเนี่ยแล้วเขาก็อยากได้รับการเยียวยาจากคุณด้วย ไปต่อไม่ไหวเขาเดินหน้าไปต่อไม่ไหวแล้วไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลยนะเขาไปต่อไม่ไหวแล้วทุกวันเนี้ย ถ้าเกิดเขาไม่ได้รับการเยียวยาจากคุณอ่ะเขาแย่แน่ๆ ของขวัญนี่เห็นไหมตรงกับไพ่ทาโร่เลยมีเกณฑ์ว่าเขาจะ ซื้อของมาให้คุณนะคะเนี่ย และ หม่นมัว ดูว่าเขาเสียใจหม่นมัวมากเลยนะในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยและใบสุดท้าย บาป <laughs> เขาน่าจะแบบ ประชดประชันคุณป่ะเนี่ย <laughs> แบบว่าถ้าเกิดคุณไม่คืนดีกับเขาเนี่ยคุณบาปนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะแซวคุณนะเนี่ย เขาอะนะคะหม่นมัวมากเลยอะในช่วงเวลาที่ไม่มีคุณอะเมื่อเขากลับมาหาคุณแล้วอะเขาอยากให้คุณเยียวยาเขาอะเออ นะแล้วก็แล้วก็แอบงอนคุณด้วยแอบนอยคุณด้วยนะแอบตัดพ้อด้วยถ้าเกิดคุณไม่ไม่ดีกับเขาเนี่ยเขาจะหม่นมัวมากแล้วคุณจะบาปเอาได้นะเออเขาเอามาขู่คุณด้วยนะคะเนี่ยบาปบุญก็มา ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณคะ เรามาดูกันนะ แล้วไพ่ Oracle อยากบอกอะไรคุณคะ ทอน ให้คุณน่ะนะคะรักษาบาดแผลนะคะ เยียวยาตัวเอง นะคะให้รู้ไว้เถอะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะนะคะในเรื่องของความรักเนี่ย มันคือบทเรียนที่สำคัญสำหรับความรักเลยมันมันเหมือนกับว่าคุณมีเกราะป้องกันตัวเองแล้วจ้ะจากความเจ็บปวดที่ผ่านมานะคะรวมถึงความไม่เข้าใจกันหรือการที่รอคอย ใดๆก็ตามความอึดอัดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันคือบททดสอบมันคือบทเรียนในความรักของคุณกับเขาเลยเพื่อจะได้ เติบโตนะคะ แล้วตื่นรู้ แล้วคุณเองก็เข้มแข็งขึ้นด้วยนะ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันของคุณเลย มันเป็นวัคซีนอะเออ เมื่อได้รับเชื้อละคุณฉีดวัคซีนปุ๊บ คุณก็มีภูมิแล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นสิ่งดีนะที่คุณพบเจออะ คราว การให้เกียรตินะคะ การให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ เนี่ย ให้ออกมาบอกว่าคุณน่ะ ทั้งคู่อะนะคะ ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนะคะ อย่าเอาชนะค้าคานกัน มีอะไรก็ฟังกันนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้ามัวแต่มานั่งด้อยค่ากัน มานั่งหงุดหงิดใส่กัน มานั่งคิด เอาชนะค้าคานกันมันไม่มีประโยชน์นะคะ แค่รักกันและให้ความเคารพให้เกียรติกันแค่นี้ความรักมันจะไปได้ด้วยดี แฮนด์เชคนะคะ คุณกับเขาอ่ะจะได้มีการตกลงกันนะคะ ให้ออกมาเน้นย้ำสองใบเลยนะเนี่ยนะคะ ว่าการให้เกียรติกันการเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตคู่ระหว่างคุณกับเขา มีอะไรก็พูดคุยปรึกษากัน จับมือกันไว้อย่าปล่อยมือกันนะคะ ตกลงกันดีๆ ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะ ความสัมพันธ์มันจะได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ เปิดใจคุยกันเลย คุยกันดีๆ อย่าตั้งแง่กันนะคะ คุยกันด้วยความประนีประนอม แล้วก็เคารพซึ่งกันและกันในที่นี้หมายถึงว่าเคารพในความคิดเห็นของของแต่ละคน เราจะไม่จัดกัน เราจะไม่ตัดสินกันนะคะ ลองฟังความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งว่าเออปัญหาตรงนี้มันเกิดจากอะไร เปิดใจคุยกันนะคะ รับฟังกัน แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ขออีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ ใบสุดท้ายคืออะไร โอ้โห ซัน บอกขออีกใบหนึ่งนะคะ ใบสุดท้าย พลังงานรีบออกมาเลย ซันนะคะ เหมือน The Sun นั่นแหละนะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ ไพ่ Oracle Sun ก็ออกมาตอกย้ำเลยว่า เมื่อคุณกับเขาอ่ะนะคะ ผ่านบทเรียนนี้มาแล้ว ผ่านบททดสอบนี้มาแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะพัฒนาขึ้น คุณจะมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ทุกอย่างจะสุขสมหวังนะคะ จะมีแต่แบบความเบิกบาน มีแต่ความสุขที่คุณกับเขาอ่ะ ไม่เคยผ่านพบมาก่อนนะคะ มันจะเป็นความสุขที่สมบูรณ์แบบมากนะคะ เปรียบเสมือนเหมือนเป็นรักครั้งใหม่ที่ดีงามเลยอะ ได้เปิดใจกันได้รักกันนะคะ อยู่ด้วยกันด้วยหัวใจพองฟูนะคะ มีความสุขในทุกๆวัน นี่แหละคุณจะได้สุขสมหวังนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีก step หนึ่งนะ จากคนไม่มีสถานะ ก็จะได้มีสถานะเป็นแฟนกันคบหาดูใจกัน หรือจากคนที่คบกันอยู่แล้ว ก็อาจจะมีเกณฑ์แบบ พาไปพบเจอครอบครัวนะคะ ไปเจอพ่อเจอแม่ไปเปิดตัว หรือมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานก็เป็นได้นะคะ ไงก็ตามนะคะ หมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนในแรนดอมนี้สุขสมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ขอทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ